หีบเฝ้ามาจัดก่อนหมดโปรเด้อทุกคนน้ำปั่นทุเรียนที่จริงใจมาได้เนื้อนุ่มเนียนละมุนท็อปเนื้อทุเรียนให้แบบช่ำๆ
กับ ปั่น ออน ขนาด
จอกกะทั้งยาวทั้งใหญ่หนึ่งเพียงแต่เจ็ดสิบพันซื้อสามแถมหนึ่งหาคนร่วมโครงการแล้วหีบเฝ้าไปจัดด่วนยังมีโปรเนื้อทุเรียนเกรดพรีเมียมกิโลละสี่แสนเก้าสิบพันใหญ่ๆเนื้อนุ่มเนียนละมุนซื้อครบหนึ่งกิโลทางห้างจะแถมข้าวเหนียวมูนและกะแล่มกะทิให้หนึ่งกล่องไปกินคู่กันแบบฟินๆเลยถ้าซื้อเพียงแต่ครึ่งกิโลห้างจะให้เลือกได้หนึ่งอย่างว่าจะเอากะแล่มหรือข้าวเหนียวมูนยังมีโปรโมชั่นแบบเป็นหน่วยอีกเด้อทุกคนโลละแสนสามสิบห้าพันเท่านั้นทุเรียนที่คัดเกรดคัดไส้มาแล้วหน่วยหนึ่งนี่มีสามโลขึ้นอยากกินน้ำปั่นทุเรียนทุเรียนใส่ข้าวเหนียวและกะแล่มฟินๆแบบนี้แวะจัดได้ที่ห้านทุเรียนสามนะตั้งอยู่บ้านสีหอมกันข้ามกับเถ้าแก่น้อยบุฟเฟ่และห้านจับดาเพิ่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าจนถึงสิบโมงแลงพากันไปจัดเด้อสายทุเรียน
จอก แท็ก และ ภู ถ้า เอา แต่ ฮะ ยัง กิโล เป็น หน่วย ไผ หรือ ไป ฮาน กง ฮัน พา
lover ทั้งหลาย
สั้นเลยเลย
อืม
อืมเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำ
โอ้ย อ๋อโถ
อืม อืม